หาอะไร
เป็นคาถาเรียกผัว
อ่ะ
ถ้าโกบอยหอมหัวใครในคนนั้นมีผัวทุกคน
จริงเหรอ
เอาโห
เฮ้ยบ้าไม่เอา
จริงจริง จริงๆมาเร็ว ตอนนี้เขาถ่าย YouTube ครับ เร็วกูสิ ได้ครับ เสร็จแล้วพี่แดงครับสาวถ่ายรูป
เสร็จแล้ว
สวัสดีครับพี่ จับมือก่อนนะ เนี่ย
ได้อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ย เฮ้ย
ดีครับ
เฮ้ย
น่ารักครับ
ได้เหรอวะหรืออันนี้รู้จักปะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเหรอ
แต่เขาอยากจ่ายให้มั้ง
แต่เอ้ย
โคตรน่ารักเลย
เออก็น่ารักอะแต่ไม่ได้ไง สวยปะ
ก็ประมาณนึงอะ ทำไมถึงชอบไลฟ์
คือแบบตอนเหงาเหงาอ่ะคือไม่มีใครคุยแบบตีหนึ่งตีสองก็มีคนคุยอย่างเงี้ย
อะไร
เออถามแบบสารทุกข์ถูกดิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
โหคนดูเยอะเนี่ยมันร้อยเลย
ไม่เยอะหรอ
เยอะ
คนตามห้าแสนคนดูร้อยนึงเลยนะ
ก็ถือว่าเยอะแล้วเมื่อก่อนพี่ไลฟ์คนดูสี่สิบ
จริงเหรอแล้วคนไลค์อ่ะสิบมาไม่มี
ไม่มี คนไลฟ์เยอะ สวัสดีครับ
ว้าย สวย
สวัสดีครับน้องนัตตี้มาถ่าย
โอ้ย
YouTube นะครับ
น่าใช่ค่ะ น่ารักมากเนี่ยเอาอะไรดีอันนี้เอออันนี้สวย
ฝากเพลงที่ไต่รวยนะครับผม
ไปกูไทยพันนี้
เอ๊ะ
ออกพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ธนาคารปิด
เมื่อเรียนก็เป็นวันจันทร์ต้องใส่ต้องลากิจ
โอ้ยก็จะซ้อมมา
เพราะพี่วันจะทานข้าวกับสะใภ้อะเฮ้ยนิกกี้มึงจุดแค่มาปักตะไคร้วะ
สุขฉันรวยขึ้นมาแทงปูแทงปลาถูกหวยเมื่อไร
โอ้ย
ขอให้เธอกลับมาแก้ผ้าอยู่ตอนหน้าก็
ว่าปลื้อว่าปลื้อนิกกี้
ว่าเรือ
คนตามห้าแสนคนดูร้อยเดียว
โอเคเยอะแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้ว โอ้ยเหี้ยรถเมล์ชนแล้วพอละ
โอ๊ย พอแล้ว
อ่ะยังไงมาวันนี้มานัตตี้
เอฟ ซี ค่ะหื่นรายงานตัวนะคะ
เอฟซีขาอื่น
ใช่รายงานตัว โอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วรถมี เกือบแล้วนะคะ
อ่ะคุณนัตตี้ขาคุณต้องเลิกไลฟ์ก่อนนะคะคุณต้องถ่ายก่อนนะคะคุณนัตตี้ขา
โอเคเอาเดี๋ยวใช่ใช่ อุ้ยคนดูเยอะมาก